เสียงหัวใจเต้นคือเสียงการเปิดปิดของลิ้นหัวใจ หัวใจของคุณจะไม่จำลองเซลล์เว้นแต่คุณจะบาดเจ็บ กระจกตาของคุณเป็นเพียงส่วนเดียวของร่างกายที่ไม่ได้รับเลือด พวกมันรับออกซิเจนผ่านอากาศโดยตรง สมองของมนุษย์มีเซลล์ประสาท หนึ่งแสนล้านเซลล์บวกหรือลบ เส้นเลือดในร่างกายของคุณยาวพอที่จะวนรอบโลกได้ถึงสองครั้งหรือมากกว่านั้น ความคิดที่ว่าเราใช้สมองเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเป็นแค่ความเชื่อ ไม่ว่าตอนไหนก็ตามคุณใช้สมองเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อย่างนั้นคุณจะทำงานง่ายๆไม่ได้ เช่นดื่มกาแฟสักถ้วย เมื่อชาวโรมันโบราณเบ่งกล้าม พวกเขาคิดว่ากล้ามเนื้อของพวกเขาดูเหมือนหนู นั่นเป็นเหตุผลที่คำว่า muscle ที่แปลว่ากล้ามเนื้อมาจากคำว่าหนูตัวน้อยในภาษาละติน ปอดข้างซ้ายของคุณเล็กกว่าปอดข้างขวา เพราะมันต้องเผื่อที่ให้หัวใจของคุณด้วย ผู้เชี่ยวชาญเคยคิดว่าเราแยกกลิ่นได้ หนึ่งหมื่น กลิ่นเท่านั้น แต่จากการศึกษาล่าสุดพบว่ามนุษย์แยกแยะกลิ่นได้ถึง หนึ่งล้านล้านกลิ่น สมองของคุณประกอบด้วยน้ำมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และต้องการออกซิเจนในร่างกายของคุณถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปากของคุณมีแบคทีเรียต่างๆประมาณ เจ็ดร้อย สายพันธุ์ มีแบคทีเรียมากกว่า หกพัน ล้านตัวอยู่ในนั้น ผิวของคุณเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุด มันมีพื้นที่พอๆกับผ้าเช็ดตัวสองผืน ทุกครึ่งกิโลกรัมของไขมันที่เพิ่มขึ้น ร่างกายของคุณจะต้องสร้างเส้นเลือดใหม่ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร เพื่อลำเลียงออกซิเจนและสารอาหารให้ร่างกายของคุณ กระเพาะอาหารของคุณสร้างเยื่อบุใหม่ทุก หก วัน เพื่อหลีกเลี่ยงการย่อยตัวเอง เยื่อหุ้มเซลล์ หลอดเลือด และกล้ามเนื้อรอบๆสมองของคุณมีตัวรับความรู้สึกเจ็บปวด แต่สมองของคุณไม่มี นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงไม่ปวดสมอง ฟันถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงกระดูกของคุณ แต่ไม่ถูกนับเป็นกระดูก เซลล์ประสาทส่งกระแสประสาท หนึ่งพัน กระแสต่อวินาที พวกมันเดินทางที่ หนึ่งจุดหก ถึง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดี เอ็น เอ ของเรามีไวรัส หนึ่งแสน ตัว นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบไวรัสที่มีอยู่เมื่อ หนึ่งร้อย ล้านปีก่อนด้วย ถ้าคุณพิมพ์ หกสิบ คำต่อนาทีเป็นเวลา แปด ชั่วโมงต่อวัน คุณจะต้องใช้เวลา ห้าสิบ ปีในการพิมพ์จีโนมของมนุษย์ โมเลกุลที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมนุษย์คือโครโมโซมหนึ่ง เซลล์มนุษย์มีโครโมโซม ยี่สิบสาม คู่ และโครโมโซมหนึ่งแต่ละตัวประกอบด้วยอะตอม หนึ่งหมื่น ล้านตัว คุณหายใจเข้าไป สองหมื่นห้าพัน ล้านล้านล้านโมเลกุลในการหายใจหนึ่งครั้ง นั่นคือ ยี่สิบห้า ตามด้วยศูนย์ ยี่สิบเอ็ด ตัว ถ้าคุณจะนับอะนะ คุณมีบานพับรูปใบไม้ที่ด้านบนของกล่องเสียง ซึ่งจะปิดทุกครั้งที่คุณกลืนเพื่อป้องกันไม่ให้อาหารเข้าสู่ปอด
ร่างกายใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนในการผลัดเซลล์ผิวใหม่ทั้งหมด เราผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วประมาณ สามหมื่น เซลล์ทุกๆ หกสิบ วินาที สูญเสียผิวหนังประมาณ สี่ กิโลกรัมในแต่ละปี ดังนั้นเมื่อเพื่อนของคุณแซวว่าลอกคราบหรอ พวกเขาก็ไม่ผิดซะทีเดียวนะ เล็บมือของพวกเรางอกเร็วกว่าเล็บเท้า ซึ่งงอกช้ากว่าเกือบสี่เท่าแน่ เนื่องจากเล็บเท้าเกิดความเสียหายน้อยกว่าเล็บมือ แม้ว่าเราจะสะดุดล้มบ่อยครั้ง แต่ความเสียหายจากการล้มก็ไม่ได้มีผลมากนัก ขนตามีอายุเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ วันเท่านั้น ขนตาที่ได้รับการบันทึกสถิติโลกยาวประมาณ สาม นิ้ว แล้วก็ยังเป็นบ้านของตัวไรขนาดจิ๋วด้วย เรากระพริบตาประมาณ สี่ล้านสองแสน ครั้งต่อปี อย่างน้อยก็ทุกๆ แปด วินาที เมื่อเราจาม อากาศที่เราพ่นออกมามีความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร่งได้เร็วกว่ารถเฟอร์รารี่คันใหม่เอี่ยม นอกจากนี้ซี่โครงของคุณหักได้ง่ายๆ ถ้าคุณจามแรงเกินไป มนุษย์ผลิตน้ำลายตั้งแต่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ไปจนถึง เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ในทุกวัน ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน นั่นพอที่จะเติมในอ่างอาบน้ำได้หลายอ่างได้ในหนึ่งปี แต่ไม่ได้ให้ถ่มน้ำลายนะ น้ำลายเป็นยารักษาโรคสุด perfect แผลในปากของเราหายเร็วกว่าที่อื่น นอกจากนี้ยังช่วยในการรับรสอาหารด้วย ต่อมรับรสของเราพร้อมที่จะรับรสเมื่อมันชุ่มด้วยน้ำลายเท่านั้นอาจฟังดูน่าเหลือเชื่อ แต่กระดูกของเรานั้นแข็งแรงกว่าที่เห็น กระดูกมนุษย์ สิบหก ลูกบาศก์เซนติเมตร สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ แปดพันหกร้อย กิโลกรัม ซึ่งแข็งแรงกว่าคอนกรีต สี่ เท่า สิ่งเดียวที่ทำให้กรุ๊ปเลือดของเราแตกต่างกันคือ น้ำตาล เลือดกรุ๊ป A B และ เอ บี มีน้ำตาล ห้า ชนิด ในขณะที่กรุ๊ป O มีเพียง สี่ ชนิดเท่านั้น ซึ่งเหมาะที่จะเป็นผู้บริจาคเลือด การขาดน้ำตาลอีกชนิดไม่ได้ทำให้กรุ๊ป O มีรสหวานน้อยลง แต่ในความเป็นจริง มันดึงดูดยุงมากกว่าเลือดกรุ๊ปอื่นๆ คนเรามีกรุ๊ปเลือดเพียง แปด ชนิด ในขณะที่วัวมีถึง แปดร้อย กรุ๊ป และอาจมีมากกว่านั้นอีกโดยปกติผมของเราร่วงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เส้นต่อวัน อายุขัยโดยเฉลี่ยของเส้นผมคือ ห้า ปี และทันทีที่เส้นผมเก่าบอกลาหนังศีรษะของคุณ เส้นผมใหม่ก็จะงอกขึ้นมาทันที เส้นผมของมนุษย์แข็งแรงกว่าเส้นลวดทองแดงที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากัน ผมหนึ่งเส้นรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กรัม และถ้าเลือกใช้ผมอย่างถูกวิธี ผมทั้งศีรษะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง แปดพันสี่ร้อย กิโลกรัม กระเพาะของเราใหญ่กว่าที่คิด ด้วยความจุเกือบ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมเมื่อจำเป็น ในขณะที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อาหารจะถูกย่อยภายใน สี่ถึงหก ชั่วโมง และยังย่อยโลหะได้ด้วย ดังนั้นความจุจึงสำคัญมาก ริมฝีปากรับสัมผัสได้ไวกว่านิ้วมาก มันมีปลายเส้นประสาทประมาณล้านเส้น ซึ่งไวกว่าปลายนิ้วถึง หนึ่งร้อย เท่า ร่องและรอยย่นทำให้รอยริมฝีปากของเราไม่เหมือนใครเช่นเดียวกับลายนิ้วมือรอยนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงตลอดชีวิตของเรารอยบนลิ้นก็เป็นเอกลักษณ์เช่นกันแล้วเราจะมีเครื่องอ่านรอยบนลิ้นเมื่อไหร่กันนะ สะดือของเรามีสวนสัตว์ทั้งสวนอยู่ในนั้นโดยมีแบคทีเรียประมาณเจ็ดสิบชนิดบางชนิดพบได้ในดินของญี่ปุ่นและแบคทีเรียหลายชนิดที่พบได้ทั่วไปบนน้ำแข็งขั้วโลก ร่างกายของเราเรืองแสงได้จริงๆนะแม้ตอนนี้เราจะมองไม่เห็นการเรืองแสงได้ด้วยตาเปล่าเนื่องจากแสงที่เราเปล่งออกมานั้นมีความเข้มน้อยกว่าระดับต่ำสุดถึง หนึ่งพัน เท่าของระดับที่เรารับรู้ได้ หัวใจสูบฉีดเลือดด้วยแรงดันที่มากจนสามารถยกหัวใจขึ้นไปถึงชั้นสี่ของอาคารได้และใช้เวลา สี่สิบห้า วินาทีสำหรับเลือดของคุณในการปั๊มจากหัวใจผ่านร่างกายทั้งหมดและกลับไปยังจุดเริ่มต้น นอกจากนี้หัวใจยังสูบฉีดเลือดประมาณ เจ็ดพันหกร้อย ลิตรภายในวันเดียวนั่นเกือบจะเท่ากับที่รถบรรทุกผสมคอนกรีตทำได้เลย ข้อมูลเคลื่อนไปตามเส้นประสาทที่ความเร็วประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยรับจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งในเวลาไม่กี่มิลลิวินาทีนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงดึงมือของคุณกลับมาอย่างรวดเร็วเมื่อคุณเผลอไปแตะพิซซ่าร้อนๆสมองของคุณมีเซลล์ประสาท แปดหมื่นหกพัน ล้านเซลล์ที่รวมกันเพื่อสร้างการเชื่อมต่อ หนึ่งร้อย ล้านล้านครั้งเพื่อการเปรียบเทียบกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรามีดาวแค่ประมาณ สามแสน ล้านดวง กล้ามเนื้อที่เร็วที่สุดของร่างกายอยู่ในดวงตาและการกระพริบตาใช้เวลาประมาณ หนึ่งส่วนสิบ วินาทีและคุณทำอย่างนั้น สองหมื่น ครั้งต่อวัน ผู้ใหญ่อาจกระพริบตาโดยเฉลี่ย สิบห้า ครั้งต่อนาทีแต่เด็กทารกกระพริบตาเพียง หนึ่งหรือสอง ครั้งต่อนาทีเท่านั้นนักวิทยาศาสตร์ยังคงไม่ทราบสาเหตุแต่อย่าไปท้าเด็กทารกคนไหนแข่งจ้องตาล่ะ เท้าของคุณมีต่อมเหงื่อ สองแสนห้าหมื่น ต่อมและพวกมันก็ผลิตเหงื่อได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรในหนึ่งวันเท้าของคุณมีกลิ่นไหมที่จริงแล้วจมูกคุณต่างหากที่ได้กลิ่นส่วนเท้าของคุณน่ะก็แค่เหม็น ความสามารถในการดมกลิ่นของสุนัขนั้นดีกว่ามนุษย์ถึง หนึ่งแสน เท่าแต่คุณก็ยังแยกแยะกลิ่นต่างๆได้ถึงล้านล้านกลิ่น กลิ่นตามธรรมชาติของร่างกายคุณมีความเป็นเอกลักษณ์มากยกเว้นถ้าคุณมีคู่แฝดหลังคลอดเด็กทารกจำนวนมากมีดวงตาสีฟ้าที่ค่อยๆเข้มขึ้นตามกาลเวลาเป็นเพราะปริมาณของเมลานินซึ่งเป็นเม็ดสีที่ทำให้ดวงตาผมและสีผิวของคุณมีสีของมันเองและในม่านตาจะค่อยๆเพิ่มขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีแรก ทารกแรกเกิดเห็นโลกเป็นสีขาวดำและกลับหัวความสามารถในการแยกแยะสีและกลับภาพจะเกิดขึ้นภายหลัง ดวงตาของพวกเขาอาจใช้เวลาสักพักในการพัฒนาจนสมบูรณ์แต่ดวงตาของทารกมีขนาดเท่ากับดวงตาของผู้ใหญ่ จมูกและหูของคุณจะไม่หยุดเติบโตตลอดทั้งช่วงชีวิตเศร้าแต่ก็จริง แม้ว่าเราจะมีรูจมูกสองรูแต่พวกมันก็ไม่ได้ทำงานพร้อมกันในคน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อากาศจะไหลผ่านรูใดรูหนึ่งและรอบจมูกนี้จะเปลี่ยนแปลงตลอดทั้งวัน หน้าแดงเกิดจากการกระจายของอะดรีนาลิน เมื่อแก้มของคุณแดง กระเพาะอาหารของคุณก็แดงด้วยเช่นกัน น้ำลายที่มนุษย์ผลิตได้ตลอดทั้งชีวิตมีปริมาณเท่าสระว่ายน้ำสองสระ นั่นมันน้ำลายเยอะมากเลยนะ ลิ้นประกอบด้วยมัดกล้ามเนื้อ แปด มัด โครงสร้างของมันเหมือนกับหนวดของปลาหมึกหรืองวงของช้าง ถึงแม้จะมีความเชื่อทั่วไปว่าลิ้นเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายมนุษย์ แต่ก็ไม่จริงหรอก แต่เป็นกล้ามเนื้อกรามต่างหาก แรงกัดของมนุษย์เท่ากับแรง เก้าสิบ กิโลกรัม น้อยกว่าจระเข้และฉลามมาก พวกมันมีแรงกัดนับร้อยกิโลกรัม แต่มนุษย์ก็ยังมีแรงกัดมากกว่าปลาปิรันย่า
ร่างกายผู้หญิงยังคงเติบโตและเปลี่ยนแปลงแม้ในวัย ยี่สิบ ของพวกเธอ ไขมันใต้ผิวหนังเคลื่อนจากแก้ม คอ และขาส่วนล่างไปอยู่ที่เอว หน้าท้อง และต้นขาส่วนบน การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญบางอย่างยังเกิดขึ้นในสมองที่ทำหน้าที่ในการตัดสินใจและความจำระยะสั้น ผู้หญิงใช้สมองทั้งสองด้านอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อฟังใครสักคน ผู้หญิงอาจเป็นคนรับฟังที่ดีกว่า และได้ยินแม้แต่สิ่งที่ไม่ได้ถูกพูด ต้องขอบคุณสมองทางด้านขวาที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ และยังมีโอกาสน้อยกว่าที่จะสูญเสียการได้ยินเมื่ออายุมากขึ้น แม้ในตอนที่ผู้หญิงกำลังหลับ ประสาทการได้ยินสุดไวของสาวๆก็ยังทำงานอยู่ สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการและบทบาททางประวัติศาสตร์ของผู้หญิงในฐานะแม่ ที่ต้องตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ของลูก โชคดีที่มีแค่เสียงแหลมสูงที่ปลุกพวกเธอได้ง่ายๆ เด็กผู้หญิงมีปุ่มรับรสบนลิ้นมากกว่าผู้ชาย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงมีการรับรสดีเยี่ยม ในลิ้นของสาวๆ มีปุ่มรับรสมากกว่า สามสิบ ปุ่มในพื้นที่ขนาดเท่าหลุมของที่เจาะกระดาษ แล้วน้ำตาลก็หวานขึ้น โซเดียมก็เค็มขึ้น แต่รสขมเนี่ยสาวๆทนไม่ได้เลยล่ะ ผู้หญิงจำงานที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ดี แต่ลืมสิ่งที่ทำไปแล้วได้อย่างง่ายดาย ส่วนผู้ชายในคนละเรื่องเลย แถมผู้หญิงก็จดจำใบหน้าได้ดีกว่าด้วย งานวิจัยชิ้นหนึ่งเผยว่าผู้หญิงเห็นผู้หญิงคนอื่นที่สวมชุดสีแดงว่าเป็นภัยคุกคามต่อความสัมพันธ์ของพวกเธอ ผู้เข้าร่วมการทดลองรู้สึกเฉยๆ ในขณะที่ได้เห็นภาพของหญิงสาวในชุดสีอื่นๆ แต่ชุดสีแดงเนี่ยทำให้เกิดการแสดงอารมณ์อย่างชัดเจน ผู้หญิงสามารถรับมือกับความเจ็บปวดได้มากกว่าผู้ชาย พวกเธอยังลืมความเจ็บปวดได้เร็วกว่า แล้วก็ไม่เครียดเมื่อนึกถึงประสบการณ์ไม่น่าจดจำก่อนหน้านี้ สมองทั้งสองซีกของสาวๆมีการประสานงานกันมากกว่า ในสมองผู้หญิงมีเส้นใยซิกแซกระหว่างด้านตรรกะและด้านความคิดสร้างสรรค์ ส่วนในสมองผู้ชายเส้นใยเหล่านี้กลับอยู่คนละฝั่งของซีกสมอง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงมักพบวิธีการแก้ไขปัญหาที่สร้างสรรค์และคาดไม่ถึงมากกว่า ถึงแม้ว่าพวกเธอจะไม่ใช่คนที่ตรงไปตรงมาแล้วก็มีเหตุผลที่สุด หัวใจของผู้หญิงมีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหัวใจผู้ชายและเส้นเลือดแดงในนั้นแคบกว่า เพื่อให้เห็นความแตกต่างหัวใจของผู้หญิงจะเต้นเร็วกว่า เต้นได้ประมาณ เจ็ดสิบแปด ครั้งต่อนาที มากกว่าของผู้ชายถึง แปด ครั้ง ผู้หญิงใช้เวลาโดยเฉลี่ย สี่สิบเจ็ด ชั่วโมงในการย่อยอาหาร ในขณะที่สำหรับผู้ชายใช้เวลา สามสิบสาม ชั่วโมง ทั้งนี้เป็นเพราะผู้หญิงมีกระเพาะอาหารขนาดเล็กที่ผลิตกรดน้อยกว่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมความเร็วของการย่อยอาหารนั้นช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงโดยเฉลี่ยพูดประมาณ สองหมื่น คำต่อวัน มากกว่าผู้ชาย เจ็ดพัน คำ พื้นที่สมองที่ทำหน้าที่ด้านทักษะภาษาและการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของเพศหญิง มีขนาดใหญ่กว่า ยิ่งกว่านั้นผู้หญิงมีระดับที่เรียกว่าโปรตีนภาษาสูงกว่า สิ่งนี้ทำให้สาวๆพูดเยอะขึ้นแล้วก็เร็วกว่าผู้ชาย รู้แล้วนะตอนนี้
คุณมักจะรู้สึกคลื่นไส้หลังจากเล่นรถไฟเหาะหรือเล่นเกม วี อาร์ สิ่งเหล่านี้เกิดจากอาการที่สมองของคุณไม่ได้รับการปรับให้เข้ากับอาการวิงเวียนศีรษะในลักษณะแบบนี้ มันจึงคิดว่านี่คือสัญญาณของการที่คุณกินอะไรที่ไม่ดีเข้าไป ดังนั้นคุณจึงรู้สึกอยากอาเจียน เนื่องจากสมองทำการส่งสัญญาณไปยังกระเพาะอาหารของคุณ เพื่อให้กำจัดสิ่งที่มีพิษออกไปจากร่างกาย แม้ว่าจริงๆแล้วมันจะไม่มีอะไรแบบนั้นอยู่ก็ตาม กระดูกกำปั้นของเด็กทารกจะยังไม่เจริญเติบโตสมบูรณ์เต็มที่ จนกระทั่งถึงอายุ สิบ ขวบ ที่เป็นแบบนั้นเพราะวัยเด็กเป็นวัยที่ต้องการความยืดหยุ่นมาก ดังนั้นกระดูกหลายแห่งจึงยังคงเป็นกระดูกอ่อนอยู่ ในช่วงที่ทารกยังคลานด้วยมือนั้นต้องอาศัยแรงกดที่ข้อมือเป็นอย่างมาก หากพวกเขามีกระดูกกำปั้นที่เจริญเติบโตสมบูรณ์แล้ว จะก่อให้เกิดอันตรายได้ เซอร์ไพรส์ เหงื่อไม่ใช่ต้นเหตุของกลิ่นที่ทำให้คุณต้องรีบไปอาบน้ำหลังออกกำลังกาย ต้นเหตุจริงๆที่ทำให้เกิดกลิ่นกายคือแบคทีเรียต่างหาก แต่อย่าเพิ่งต่อว่าพวกมันเลย มีแบคทีเรียบางชนิดที่ดีสำหรับร่างกายเรา เพราะพวกมันจะต่อสู้กับแบคทีเรียชนิดอื่น เพื่อให้ตัวเองมีที่อยู่เป็นของตัวเอง และนั่นทำให้คุณห่างไกลจากสิว หรือปัญหาการติดเชื้ออื่นๆได้ ความจริงฟังก์ชันการใช้งานของมันได้เริ่มหมดไปแล้ว ตั้งแต่ที่มนุษย์มีการใส่รองเท้า นิ้วก้อยเท้าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยรักษาการทรงตัว ขณะที่เราเดินด้วยเท้าเปล่า แต่ตอนนี้ดูเหมือนมันมีประโยชน์ไว้เพื่อให้เราเตะตามมุมเฟอร์นิเจอร์เท่านั้น บางทีในอนาคตด้วยกระบวนการวิวัฒนาการของมนุษย์ พวกเราอาจไม่มีมันอีกต่อไปก็ได้ ถึงเวลาส่งลูกหมูตัวน้อยกลับบ้านแล้ว บาย เส้นผม ขน และเล็บจะยาวเร็วขึ้น หากได้รับสารอาหารมากขึ้น จากการส่งผ่านของเลือด และความจริงก็คือร่างกายของเราไม่มีความสมมาตร ร่างกายซีกหนึ่งมักจะมีจำนวนหลอดเลือดมากกว่าอีกซีกเสมอ ดังนั้นผมและเล็บในซีกนั้นจึงยาวเร็วกว่าตามไปด้วย เมื่อคุณกรีดร้องหรือจาม สมองของคุณจะพยายามปกป้องคุณจากเสียงดังพวกนั้น โดยการลดระดับเสียงลงให้โดยอัตโนมัติ ถ้าไม่เชื่อคุณก็ลองทำดูสิ แต่อย่าตะโกนดังเกินไปล่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองคุณแปลกๆ สิบสี่ ยังคงมีสัญชาตญาณความเป็นนักล่าอยู่ในตัวเรา ไม่ใช่แค่ฟันเคี้ยวเท่านั้นที่เราสืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่กินเนื้อเป็นอาหาร แต่เรายังมีความรู้สึกใกล้เคียงแบบนั้นในเวลาที่หิว ประสาทสัมผัสของเราจะคมชัดขึ้น เห็นรายละเอียดได้ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือดมกลิ่นได้ดีขึ้น แต่ทันทีที่เราอิ่ม เราจะผ่อนคลายลงเพราะร่างกายได้หลั่งสารแห่งความสุขที่ชื่อว่าเซโรโทนินออกมา ซึ่งทำให้ประสาทสัมผัสช้าลงและหยุดยั้งความเป็นนักล่าในตัวคุณ อีกหนึ่งความสุขที่นอกเหนือจากการกิน นั่นคือการจาม ฮอร์โมนแห่งความสุขที่ชื่อเอนโดรฟิน จะหลั่งออกมาพร้อมเสียงฮัชชิวของคุณ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณจะรู้สึกขบขันหลังจากการจามหลาย ๆ ครั้งติดต่อกัน สารเอนโดรฟินจะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน เพื่อต่อสู้กับแบคทีเรียที่ไม่ดี ดังนั้นมันจึงมีประโยชน์กว่าที่คิด
เมื่อตกใจหรือแค่กลัว ขาของคุณอาจแข็งทื่อเป็นตอไม้ขึ้นมา หัวใจของคุณจะสูบฉีดเลือด และขนลุกชัน ทั้งหมดนี้เป็นผลจากกระบวนการเดียวกัน นั่นคือปฏิกิริยาของการที่อะดรีนาลีนไหลเข้าสู่กระแสเลือดคุณ เมื่ออะดรีนาลีนเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าสู้หรือหนี ปฏิกิริยานี้เป็นสาเหตุของอาการตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และการสูบฉีดเลือด ทำให้คุณรู้สึกขาหนักอึ้ง ระบบทั้งหมดในร่างกายจะอยู่ในภาวะตื่นตัวอย่างมาก เพื่อเตรียมตอบโต้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน ปฏิกิริยานี้อาจเป็นไปได้ในสองทิศทาง คุณอาจจะวิ่งเร็วอย่างกับนักกีฬาโอลิมปิก หรือไม่อาจขยับกล้ามเนื้อได้สักนิดเลย เหตุผลก็คือมีปฏิกิริยาสองแบบในการตอบสนองต่อสถานการณ์อันตราย คุณจะรับมือด้วยการเอาชนะ หรือจะหลีกเลี่ยงไปเลยก็ได้ เพราะเวลานิ้วเป็นแบบนั้นแล้ว ทำให้เก็บผลไม้กลางสายฝนได้ง่ายขึ้น ไม่ พูดจริงๆนะ ให้ฉันอธิบายให้ฟัง รอยย่นนี้เกิดขึ้นเมื่อหลอดเลือดเล็กๆ ที่อยู่ใต้ผิวหนังหดตัว แต่นั่นยังไม่ใช่ส่วนที่น่าสนใจที่สุด นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าถ้าเส้นประสาทที่นิ้วคุณเสียหาย รอยย่นก็จะไม่เกิดขึ้นเลย ไม่ว่าจะแช่อยู่ในน้ำนานขนาดไหน นั่นหมายความว่ารอยย่นเกิดขึ้นเพราะปฏิกิริยาเฉพาะอย่างหนึ่งที่ร่างกายของเรามีต่อน้ำ ไม่ใช่แค่คุณสมบัติของผิวหนังเอง ดังนั้นจะต้องมีเหตุผลทางชีววิทยาที่สำคัญแน่ การทดสอบเพิ่มเติมเป็นเรื่องของการพยายามเก็บลูกแก้วเปียกๆด้วยมือที่แห้งและมือเปียกแบบที่มีรอยย่น สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับเท้าเช่นกัน การยืนบนพื้นผิวเปียกๆด้วยเท้าที่มีรอยย่นนั้นง่ายกว่ามาก ฉันเดาว่านี่เป็นวิธีการตามธรรมชาติเพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะให้เราในช่วงเวลาที่อาจเกิดอาการลื่นได้ ต่อให้คุณไม่ค่อยได้ให้ความสนใจเสียงน่ากลัวนั่น เพราะคุณมีนิสัยชอบบิดข้อต่อให้ลั่นกรอบแกรบอยู่แล้ว คุณก็คงรู้จักเสียงนี้ดี ว่ากันอย่างยุติธรรม ยิ่งกว่าแย่เสียอีก เวลาที่คุณลุกจากโต๊ะและได้ยินเสียงเหมือนคุณทำร้ายตัวเอง หรือทำอะไรหัก แต่ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ กลายเป็นว่าเวลาที่ข้อต่อลั่น ไม่ได้เป็นผลจากสุขภาพของเราขนาดนั้น เสียงลั่นและกรอบแกรบเกิดขึ้นเมื่อข้อต่อได้รับแรงดัน หรือคดงอไปในแบบที่ทำให้เกิดฟองอากาศเล็กๆออกมาและแตกออก ก็ทำนองเดียวกับเวลาที่ผายลม ฟองอากาศนี้มีอยู่แล้วในทุกข้อต่อของร่างกายคุณ และไม่ได้แสดงว่าเป็นอันตรายใดๆ แค่มีเสียงเท่านั้น คุณมีนิสัยแย่ๆที่ชอบบิดข้อต่อให้มีเสียงไหม หรือคุณเป็นหนึ่งในคนที่ทนฟังเสียงนั้นไม่ได้เลย บอกให้ฉันรู้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ ท้องร้องส่งเสียงดัง หรือท้องที่มีเสียงโครกคราก เรียกแบบไหนก็ได้ เราทุกคนรู้จักเสียงที่น่าอายนั่นดี สิ่งที่เราไม่ค่อยรู้กันก็คือเสียงนี้เกิดจากอะไร ตามนิยามพื้นฐานสมองของคุณกำลังเยาะเย้ยคุณว่า คุณยังไม่ได้กินอะไร ฉันรู้ว่านี่ฟังดูประหลาด แต่ไม่งั้นคุณจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง เมื่อท้องว่าง สมองของคุณจึงส่งสัญญาณว่าให้เริ่มย่อย และส่งอะไรมาให้ระบบย่อยอาหารได้แล้ว แต่ในนั้นไม่มีอะไรนอกจากแก๊ส จึงทำให้เกิดเสียงดัง ดังนั้นหาอะไรใส่ท้องซะนะ รู้ไหม